สวัสดีน้องทุกคน ข้าคือจอมมารเล วันนี้ข้าจะไปบุกถล่มห้องโครงการการสอบววมขสารรุ่นที่สอง
สาม
เอ้าสาม โดยข้ามีสมุนอยู่สองคนจอมาตัวกี้กี้ กี้กี้ กี้กี้ ทุกคนอ่ะจะไม่รู้ทางไปถล่มใช่ไหมล่ะถ้าอยากถล่มกับข้าก็ตามเข้ามาเลย
กี้กี้เยอะ
เราจะมีสาระ
ไป ไป วิ่งวิ่ง ไม่มีตัด ไม่ตัด วิ่งไปเลย คณะอะไรนะ
โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่คณะวิทยาการจัดการนะครับ ตอนนี้เรากำลังไปตึก เอส ซี ศูนย์ ห้า ซึ่งจะเป็นห้องสอบของโครงการวมวรุ่นที่สามนะครับ ก็ตาม พี่พี่อะไรเจ้ามาเลยกับกิวกี้กิวกิ้วไปเลยครับ
รถตำตาย
เก่าจ้า
พวกเรา ขบวนการนักวิทยาศาสตร์ scius Ranger
พูดก่อนไอ้มดแดงมา ข้างมัน เอส ห้า ก่อนที่เราจะไปถล่มเราต้องรู้ข้อมูลของศัตรูก่อนว่าเด็กนักเรียนต้องมาทำอะไร ขั้นแรกก็ต้องมาตรวจสอบห้องสอบและเลขที่นั่งสอบ แล้วหลังจากที่ลองดูเลขที่นั่งสอบแล้ว ก็นำไปแจ้งกับเคาน์เตอร์ซึ่ง จากการคาดคำนวณอันแม่นยำของข้ามันต้องตั้งอยู่ตรงนี้อย่างแน่นอน นั่นไง
มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง ขั้นที่สองอยู่นี่
ฮะ
นั่นสองอยู่นี่
อย่าพึ่ง ขั้นที่สอง ต้องบอกเงิน
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยซื่อ
เจ็ดร้อยบาท ถ้วน รวมภาษีแล้ว หลังจากที่ เจ้าจ่ายเงินแล้ว ก็จัดมาเซ็นชื่อรับเอกสาร ซึ่งเอกสารที่มีอยู่สามอย่าง ก็คือใบประเมิน ของนักเรียนใบประเมินผู้ปกครองและรายละเอียดโครงการวว
แม่น
เมื่อผู้ปกครองเซ็นชื่อส่งเอกสารแล้ว ก็เข้าห้องสอบโหลด
ทางไหน
ทางนี้
ไปเร็วไปเลยวิ่ง
เจ้าสองคนรู้ไหมว่าห้องสอบววบขรุ่นที่สามทางไหน
เรารู้นะ
ทางเข้าทางเข้า
ดูป้ายสิ เห็นไหม
ป้าย
ป้ายป้ายใหญ่มากไป
เฮ้ยป้ายใหญ่จริงๆเลย ถ้าไม่ตั้งใจมองคงจะมองไม่เห็น โคตรโหด ทางไปห้องสอบ ห้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง ห้าหนึ่งศูนย์สอง ถ้าใครมี ห้าหนึ่งศูนย์สาม ผิดที่แล้วครับ
นี่มันที่รอจำได้
ผู้ปกครองเข้า
นั่นไง
มันล็อก เมื่อประตูห้องสอบมันล็อกข้าคงต้องพังประตูเข้าไป
อยากกินขนม
เมื่อกี้ออกไปดิโดดอะไรเลยเนี่ยประตูห้องสอบเช็คแข็งแรงจริง ตัวกีกี้ผมช่วยข้าสิ พังตู
พร้อมแล้วใช่ไหมแซน ranger โก
พร้อมแล้วแซส ranger ซิลเวอร์
เอานะลูกผู้ชายเขาต้องไม่เข้าข้างหลัง เริ่มเลย
ไซอัส
ซูเปอร์
ทอร์นาโด
ranger
บีม
เฮ้ย ได้แล้ว
น้องก็ได้เข้าสอบอย่างปลอดภัย scius Ranger สู้ๆนะครับน้อง
สู้นะครับน้อง
仮面ライダー仮面ライダーライダーライダー迫るショッカー悪魔の軍団我が友狙う黒い影世界の平和。